ออกคือกัน
ช่วงใดครับผมราคาสิขึ้นครับผม
งัวน่ะติ
ครับผมละราคาแพง
ช่วงนี้ก็คนดำดำนาก็ว่ามันอึดหม้องเลี้ยงเนาะ
ครับผมว่ามันอึดหมองเลี้ยง
มันคับมันแคบมันก็อยากบ่มีผู้อยากซื้อเลี้ยง
รา ครับผมราคาก็เลยลงช่วงนี้เนาะ
เวลาเออยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลากันที่ฐานกว้างออกแล้วคนก็เริ่มืหางัวไปเลี้ยงบ่าวสงกรานต์บัดนี้
อ ม ครับอ๋อช่วงนั้นมันคือ
หน้านี่เพิ่นดำไร่ดำนามันที่คับแคบ
ราคาก็จะเพิ่มขึ้น สวัสดีครับ วันนี้ครับบ่าวสงกรานต์อีสานสะออนพาพ่อแม่พี่น้องมาแชร์ประสบการณ์เลี้ยงวัว จากพรนภาฟาร์มวัวครับผม พิกัดเนาะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านมะเขือ ตำบลพระธาตุบังพวน อำเภอเมือง จังหวัดหนองคายครับผม ไปดูกันครับ ครับผม สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้า
คอกวัวมีวัวจักตัวครับผม ทั้งหมดครับผม
ทั้งลูกทั้งแม่ทั้งหมดก็สิบสามตัว
สิบสามตัว
อืม
เขาเลี้ยงแบบจังไหนครับผม หาหญ้าให้กินหรือว่าปล่อยเลี้ยงครับผม
ยามมื้อเช้าการตัดหญ้ามาให้กินในคอก
อ๋อ
ลาค่ำมาเนี่ยก็ปล่อยเขาในสวน
ปล่อยเขาในสวนนี่เนาะครับอ๋อ
อ่าปล่อยเขาในสวนพอได้เล็มพอได้ย่าง
ตัดหญ้าให้กินยามมื้อเช้าเนาะ
ตัดหญ้าให้กินมื้อละสองซาเล้ง
คือตัดหญ้าตามทางบ่ครับ หรือว่าหญ้าที่เราปลูกไว้
หญ้าตาม หญ้าตัดหญ้าตามธรรมชาติที่เพิ่นเอิ้นไปหญ้าบ่อึดเดี๋ยวนี้เนาะ
ตาอ๋อ
เถียงนั่นเถียงนี่มันรกเพิ่นก็เอิ้นไปตัด
หญ้าธรรมชาติ อืม
<laughs> เราก็ไปตัดมาให้กินมื้อละสองสาม
ครับผม
สามซาเล้งนี่ล่ะมันหลายโต
นอกจากนั้นล่ะคือปล่อยให้กินในของเจ้าของยามมื้อแลงเนาะ
เออก็ยามมื้อแลงก็ปล่อยเข้าสวนเจ้าของก็เล็มอยู่ตามนั่นก็ก็อยู่ได้อยู่กับอิ่ม
อืม ช่วงนี้ราคาวัวนี่เป็นจั่งใดนะครับผม ราคาดีบ่ครับ
ก็บ่ถึงกับว่าดีคักแต่ว่าก็บ่ถึงกับลงอั่นนั่นคักดอกการพอไปพอมาได้อยู่
อืม พอไปพอมาอยู่เนาะครับ
เออ
การเลี้ยงวัวเฮานี่โดนปานใดแล้วครับผมได้เยอะขนาดนี้ หรือว่าเฮาลงทุนครั้งเดียว
เลี้ยงงัวน่ะติแม่เลี้ยงมานี่โอ้บ่แม่นน้อยๆปีแล้วดิ
อ๋อหลาย
สะสี่ห้าชุดแล้วแต่ขายหนีขายไปขายมาน่ะเลี้ยง
อ๋อ สี่ห้าชุดแล้วเนาะครับเนาะ
เออเกือบโอ้เป็นบ่แม่นซาวกว่าปีแล้วบ่
ปล่อย อู้ ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ
เออ ลูกสาวจนว่าได้อั่นเซาแปดปีแล้วเลี้ยงมาเรื่อยๆเรื่อยๆบ่บ่เซาเลี้ยงจักเที่ยนะเลี้ยงงัวน่ะ
อืม อืม ก็ถือว่าให้ผลตอบแทนที่ดีอยู่เนาะครับคือได้อยู่ได้กินน้ำวัวอยู่เนาะครับ
เออดีดี พอได้อยู่ได้กินพอได้คิดต่อน้ำมันอยู่
อืม
สาวแปดเซาเก้าปีแล้วเลี้ยงมาตลอด
บ่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าปีนี่บ่ทันได้หยุดเลี้ยงเลยแม่นบ่ครับ
บ่บ่มีรถใหญ่ขี่มาก็ญ้อนงัวนี่เด้อ <laughs> เออ
อ๋อ ได้มีรถใหญ่ก็เริ่มงัวนี่ คือเลี้ยงงัวนี่เนาะครับเนาะ มีรถขี่ก็ย้อนงัวนี่
เออ มีรถใหญ่ขี่ก็ญ้อนเลี้ยงงัวนี่เด้อขายยกตะกี้น่ะ
อืม นี่อยู่แค่อยู่จังซี่เนาะครับเนาะ
อ่า
คอกนี่อยู่จังซี่เลยเนาะ
คอกไปธรรมชาติไม้
ธรรมชาติเขาเลยเนาะไปครับไปไปดูข้างในนี่ครับผม
ไม้สังไพ สังกะสีกับมือสองมาใส่
ครับผมอยู่
บ่ได้หาอ่อนแพงคัก
เอาแบบบ้านๆนี่แหละครับ
เออ
สังกะสีก็ธรรมดามือสอง
ซื้อมือสองมาตีเลย
อืม
มันหัวเล็กๆน้อยเฮาก็เอาแนวยาแล้วก็เขาก็อยู่ได้อยู่
ครับผมนี่ครับผม
อ่า
ปล่อยอยู่แบบนี้เลยครับ
ขี้มันก็ได้ขาย
ขี้ก็ได้ขาย
ยามมันแห้งเพิ่นก็มาสั่งสามกระสอบร้อยเฮาให้ให้โอ้ยบืดแตะผู้มาเอา
สามกระสอบร้อยอ๋อ
บ่บ่พอขายซ้ำนะขี้งัวน่ะ
ดีเนาะครับ
อือเพิ่นเอาไปใส่ต้นพร้าวต้นกล้วยเพิ่นนี่ล่ะ
ขายขายน้ำกับบ่ทัน
จ้าขายดีขี้น่ะ
อืม
เพราะมันอันแห้งๆนี่เพิ่นก็มาสั่งดูๆมาสั่งเรื่อยๆแล้วซุมมันปลูกกล้วยปลูกพร้าว
อ๋อ เป็นปุ๋ยอย่างดีเนาะครับ
อืมปลูกผักปลูกหยังเพิ่นก็มาเอานำ
แล้วเราเจอปัญหาอิหยังบ่ครับซุมื้อนี้การเลี้ยงงัวนี่เป็นโรคเป็นหยังบ่ครับผม
เดี๋ยวนี้บ่เป็นหยังแต่ว่าปีกายปีที่มันเป็นปากเท้าเปื่อยก็มีแหน่เล็กๆน้อยๆ
อ๋อ ปากเท้าเปื่อยนี่วัวก็เป็นเนาะครับ
จ้าแต่ว่าปีนี้บ่ทันเจอปัญหาอิหยัง
เพราะว่า เพราะว่า
ที่มันเป็นหนักๆปีกายนี่เจอนำเพิ่นอยู่เฮาก็เอายามารักษา ก็เซาอยู่เดะล่ะบ่มีการสูญเสียดอก
อืม โรคไอ้ลัมปีนี่ก็บ่เป็นหยังเนาะ
จ้า
บ่บ่เป็นนำหมู่เนาะ
ปีนี้บ่เป็นหยังปีนี้น่ะดีๆอยู่ปีที่มันเป็นหลายๆปีกายนี่เนาะไผก็เป็นเป็นนำกันเบิด
อืมดีครับ ครับผมแม่นอยู่ครับ
แต่ว่าก็บ่ตายบ่หยัง
ครับ อ๋อใครอยู่บ่สูญบ่มีการสูญเสียเนาะ
ฉีดยาให้ก็ไค เออเลี้ยงงัวมานี่บ่ทันตายจักเทื่อดอกบ่เคยมีตายจักเทื่อ
อ๋อ
สาวแปดสาวเก้าปีแล้วได้เลี้ยง <laughs> ขายหนี้แล้วก็ซื้อมาขายหนี้ก็ซื้อมาคือบ่ให้ขาดคอกจักเทื่อนะบ่าวสงกรานต์
<laughs> โอ้โห ครับอ๋อ
บ่ให้ขาดคอกจักเทื่อ
คือบางที่เราขายออกยกชุดแล้วเราก็ซื้อมาไว้ ทดแทนเนาะครับเนาะอืม
เออชุดนี้เอามานี่ประมาณ สี่แสนแปดหมื่นซื้อมาเนี่ย
เบิดชุดนี่เนาะครับ
เออเบิดชุดนี่ละ แต่ว่ามันก็มาออกลูกเนาะบ่ได้ลูกมานำเด้มันมาออกนี่หนึ่งสองสามสี่สี่ตัวเนี่ยเขาออกมาเนี่ยปีนี้ได้สี่ตัวหาตัวกับตัวนั้นอยู่เออตัวใหญ่
สี่แสนแปดหมื่น อืม อืม ห้าตัวแล้วปีนี้เนาะ
เออเออได้หาลูก
เราเอาพ่อพันธุ์เราบ่ครับทับเอาหรือว่าเรา
พอพันนี่จ้างเพิ่น
จ้าง
เออจ้างเพิ่นที่เพิ่นอันน้ำบ้านนี่ละ
อ๋อ
พอละหาร้อย ก็บ่ได้ถ้าพอพันแพง
คือมามาทับนี่ตัวละห้าร้อยเนาะ
ตัวละหาร้อย
เอาจนติดเลยบ่ครับ หรือว่าเป็นครั้ง
อัน ทาน เพิ่นมาให้เที่ยหนึงบ่ติดบ่เทื่อสองเทื่อสามนี่เพิ่นก็บ่เอาเงินนำเฮาเพิ่นก็มาให้จนติด
อืม อ๋อ
มันก็ติดทุกตัวเได้เทื่อเดียวก็แล้วโลด
ครับผม อืมอืมอืม
เหลือสามแม่ที่จะออกอยู่นี่น่ะ อันนี้แม่สาว
แม่สาว
เออแม่สาวซื้อมาห้าหมื่นสอง
ตัวนี้ซื้อมาห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่น ห้าหมื่นสองน้อยๆวันนี้แม่สาวมีลูกแล้วสิออกแล้วเนี่ยเดือนหน้าก็จะออก
อ๋อ ดูดูดูครับ
อืมห้าหมื่นสองพัน
ตัวนี้ก็ซื้อมาหกหมื่นเนาะครับ
เออทับมือเดียวกันกับนางนี่เนี่ยสิออกพร้อมกันเลยเนี่ย
อืม ทับ ทับพร้อมกันเลยเนาะครับเนาะ
มือเดียวกันเลยเออ ที่จะออก
อืม หกหมื่นก็มีลูกใกล้พร้อมใกล้จะออกแล้วครับผม
อืม กับแม่นอนอยู่นี่
นี่ครับ ลูกตัวหนึ่ง
แม่นี่ซื้ออัน หกสิบแปด
ซื้อมาหกสิบแปดแม่นี่
อืมหกสิบแปด สิออกอีกแล้วนี่นี่ก็ได้
บามันแดงเนาะครับเนาะแต่ละตัว
อืม แม่น
สวยๆครับผม
ว่าซื้อเขามาชุดนี้เบิดอะไรคือแม่เว้าไปนั่นล่ะแล้วก็มาได้ลูกนี่เด้สิออกอีกสามแม่นี่ก็เบิด
อืม
เพราะว่าชุดนั้นมันออกเบิดแล้ว
แล้วเราได้ใช้ยาบำรุงอิหยังบ่ครับ
อัน
แต่ละตัว
ใส่อยู่
ใช้อยู่เนาะ
เออเฮาก็อยากให้มันอ้วนมันหยังเฮาก็ฉีดยาวิตามิน
อืม ฉีดยาวิตามิน เราฉีดเองเลยบ่ครับหรือให้หมอมาฉีด
วิตามินอัน ฉีดเอง บ่บ่เฮาเฮาเบิ่งจากในคลิปที่
ฉีดเองเลยเนาะ อืม
ฟาร์มใหญ่ๆเพิ่นเฮ็ดนั่นล่ะเฮาก็ฉีดตามเพิ่น
ครับอ๋อดูใน
ยาที่เพิ่นนั่น
อืม
เว้าเฮาก็ซื้อตัวยาจากคือเพิ่นเว้าหั่นล่ะแนะนำ
เบิ่งใน YouTube เอาเนาะครับเนาะฉีด
เออเบิ่งใน YouTube แล้วก็มาฉีดของเจ้าของ
ฉีดแบบใดวิธีใดรักษาจั่งใดจั่งซี้ แล้วยาฆ่าพยาธิจั่งซี้เราก็ได้ฉีดคือกันแม่นบ่ครับ
ฉีดอยู่ล่ะ
ฉีดคือกันเนาะ
ฉีดก็ฉีดเองเพราะว่าบ่บ่จ้างดอกงัวเฮาหลายโตทานเฮาจ้างนี่
อืม <laughs> เสีย
มันจะเป็นเงินหลายอยู่
เป็นเงินหลายเนาะครับอืม
<laughs> เออ
เราก็
เลี้ยงเองเฮ็ดเองฉีดเองเลย
เฮ็ดเองมาเบิดนี่คือรักษาเองเป็นเบิดทุกอย่างแล้วเนาะครับ
รักษาเองเป็นเบิด
อื
แล้วก็บ่เคยตายจักเที่ยบ่เคยออกแท้งออกหยังก็บ่เคย
ม อื
ถือว่าเลี้ยงมันลุอยู่
ม เลี้ยงลุอยู่เนาะครับเนาะ
เออ ดวงให้ทางนี้อยู่ <laughs>
<laughs> ครับผม ถือว่า สุดยอดแล้วครับเลี้ยงลุดีครับผม
เออ เฮาก็บ่อยากเซาเลี้ยงมันก็พอได้ใช้อยู่
หม้องอยู่หม้องกินเพิ่นก็ ง่ายๆดีครับผมปลูกหญ้าเลี้ยงแพะแหน่ให้วัวกินแหน่
อืม
ปล่อยให้เล็มบ้างบางที่ขายาวก็ตัดมาให้กินเนาะครับอืม
เอออายุก็หลายแล้วมันก็สิไปเฮ็ดอย่างอื่นก็บ่ได้เนาะ
<laughs> เนาะครับเนาะอืม
ไปเฮ็ดงานเขาก็บ่จ้างคือเฮาเฮ็ดบ่ได้ดอกก่อสร้างก็ได้
เป็นนายจ้างเจ้าของเนาะครับอืม
เออเลี้ยงวัวนี่ตัดหญ้ากินแล้วยามเที่ยงเฮาก็ได้นอนพักผ่อน
ครับอืมแม่นครับ
ถ้าไปเฮ็ดงานเบิดมื้อนี้เนาะบ่าวสงกรานต์เนาะ
แม่นครับผมถ้าไปเฮ็ดงานก็เบิดมื้อ
สามร้อยห้าสิบนี่โอ้เบิดมื้อได้กินข้าวเที่ยงได้เซาแต่เวลาเที่ยงนั่นละ
<laughs> เบิดมื้อ ได้พักแต่เวลาเที่ยงนะครับบางมื้อ
เออ
อันนี้เราเฮ็ดของเราเสร็จแล้วเราอยากเฮ็ดยามใดก็ได้บัดนี้
อืมแม่น ได้พักผ่อนหลายอยู่บ่ได้อั่น
อืม
คือบ่ได้เฮ็ดอยู่ตลอดเวลาจั่งซี้นะ
ได้ขายฮอดขี้ทุกอย่าง
อืมขี้มันก็ได้ขาย
บริหารงานเจ้าของ
ไฟไต่ไล่ยุงก็สั่งมาไต่ให้เพิ่นสองหลอดก็
อืม
ดีอยู่ไต่ไล่ยุงหั้นน่ะ
แบบแบบไฟไล่ยุงเรานี่แบบไอ้พลังงานแสงอาทิตย์เนาะ
พลังงานแสงอาทิตย์
ใช้ตัวละจักบาทครับประมาณนี้ครับผม
อันคู่นี่เนียนหกร้อยหกร้อยห้าสิบบ่สั่งมา
หกร้อยห้าสิบเนาะครับ
สามปีแล้วยังบ่ตาย
อืม สามปีแล้วนะครับโอ้ถือว่าให้ทนทานดีครับผม
<laughs> ถ้าเฮาจะถิ่มก็ถิ่มได้อยู่แต่ว่ามันบ่ตายอะก็เลยว่ามันก็พออยู่ได้อยู่เฮาก็เฮ็ด
<laughs> บ่ตายก็ อืม ปิดเปิดตามเวลาแม่นบ่ครับอืม
ไว้นี่ ตามเวลา เพราะเขาติดเองปิดเองเขาเลย
อืมครับผมดีดีครับมันใช้ได้เบิดคืนแม่นบ่ครับ
อันเบิดคืนฮอดเวลาอันส่ำว่าตีห้านี่เพิ่นก็นั่นแน่ เพิ่นก็อั่นจะเริ่มมันดับของเพิ่นเอง
อืม
ตีสี่ตีห้านี่ หกโมงแลงก็เริ่มหุ่งขึ้นละ
แล้วถ้าพ่อแม่พี่น้องเราอยากได้งัวไปเลี้ยงจั่งซี้นี่เพิ่นสามารถมาเบิ่งนำเราได้บ่ครับผม
เออเบิ่งได้ <laughs> เออมาเบิ่งได้เออมาเบิ่งได้
มาเบิ่งได้มาเรียกเบิ่งได้อืม แต่ละตัวก็คุยกันหน้าฟาร์มเอาเนาะครับเนาะ
จ้า มาเบิ่งได้
อืม นี่ครับผมแต่ละตัวของเพิ่นครับผม พอพันธุ์เฮากับ
เรียกกัดเพิ่น
<laughs> ธรรมดาครับผม
ได้นอนแต่ยังเว้นยังมาคืนยุงหลาย
อืม ยามมื้อยามมื้อคืนนี่ยุงหลายเนาะ
ดังไฟให้เอาเออ
อืม
ได้ดังไฟให้ดังกองไว้มันควรแน่กับใครอยู่คนบ่ดัง หาฟืนมาดังให้
นี่นี่ครับ
อันนี้ลูกแรกเพิ่นหัน
อ๋อ ตัวนี้เป็นลูกแรก
เออซื้อมาเป็นแม่สาว ซื้อมาหกหมื่นหกหมื่นสองพันน่ะ
แม่สาว ตอน ซื้อมาแต่น้อยๆนี่หกหมื่นสองพัน
เออแม่สาวซื้อมา
โอ้โห
ผู้ละ คอกอันอันหมองที่เพิ่นขายอันอยู่ งัวพุ่นละ
อ๋อ ไปซื้ออยู่ตลาดวัวเนาะครับ
ตลาดงัวมันข้อบ้านหยังพุ่นละ
อืม
เอามาแม่สาวแล้วก็มาออกตัวนั้นแล้วก็ สิออกอีกแล้วนี่เด้
เป็นชุดที่สองอยู่ในท้อง
อืม ชุดที่สอง
ต่อไปคือกำไรอย่างเดียวเนาะครับ <laughs> ขายลูกออกไปก็ได้กำไรแล้วครับผม
เออ ช่วงว่าเฮาบ่นั่นเฮาก็บ่อนขายมันเนาะหญ้าก็พอได้เลี้ยงอยู่
ครับผม
มันแล่นเฮาก็ขายออกคันมาเว้ากันราคาไปได้เฮาก็ขายออกคือกัน
ช่วงช่วงใดครับผมราคาสิขึ้นครับผม
เมื่อน่ะติ
ครับผมราราคาแพง
ช่วงนี้ก็คนดำดำนาก็ว่ามันอึดหม้องเลี้ยงเนาะ
ครับผมว่ามันอึดหมองเลี้ยง
มันคับมันแคบมันก็อยากบ่มีผู้อยากซื้อเลี้ยง
รา ครับผมราคาก็เลยลงช่วงนี้เนาะ
เวลาเออยามเกี่ยวข้าวเกี่ยวปลากันที่ฐานกว้างออกแล้วคนก็เริ่มืหางัวไปเลี้ยงบ่าวสงกรานต์บัดนี้
อ ม ครับอ๋อช่วงนั้นมันคือ
หน้านี่เพิ่นดำไร่ดำนามันที่คับแคบ
ราคาก็จะเพิ่มขึ้น
เออ
อืม ช่วงนี้ราคาก็จะลงแน่
งัวก็สิแล่น งัวสิแล่นช่วงเกี่ยวข้าวนาปลาแล้วพู้นล่ะ
อืม เพราะว่าหา อาหารหาเงี้ยก็ยากช่วงนี้
อืมช่วงนี้มันจะคับขันแหน่นำคนดำไร่ดำนาที่เลี้ยงก็คับแคบ
ครับผม ครับผมถ้าบ่มีที่เจ้าของเลี้ยงนี่ก็ลำบากอยู่ครับผม
เออลำบากอยู่แต่ว่าคันดูเกี่ยวหญ้าเอาก็บ่เป็นหยังบ่อึดแต่คนเอิ้นไปเอาหญ้าน่ะ
พื้นที่แคบๆ แม่นครับอืม
เออมีแต่คนเอาไปตัดให้แหน่มันรก เฮาไปตัดเอา
อืม
ปล่อยไปนี่เฮาบ่ค่อยได้เห็นบ่ได้ค่อยได้พักผ่อนเฮาตัดมาให้กินดีกว่า เขากินอิ่มแล้วเขาก็นอนอยู่จั่งซี้ละ บ่ได้เห็นหญ้ากินอิ่มแล้วก็นอนพู้นล่ะสี่โมงห้าโมงแลงก็ ปล่อยย่างกินตามนี่ละ
แล้วที่นี่ถ้าพ่อแม่พี่น้องเขาอยากมาเบิ่งฟาร์มงัวนำนี่สามารถติดต่อได้จังไหนครับผม
ก็มาตามเบอร์ศูนย์แปดแปดคือเก่าหั่นล่ะจ้ะ
ศูนย์แปดแปด
จ้ะห้าห้าสามหก
ห้าห้าสามหก
เจ็ดศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์แปด
อ่า
พรนภาฟาร์มนะครับ
พรนภา พรนภาฟาร์มแพะ
อืมพรนภาฟาร์มแพะ
พิกัดอยู่กับมะเขือ
บ้านมะเขือ
ตำบลพระธาตุบังพวน
ตำบลพระธาตุบังพวน
จ้าหมู่สิบเอ็ด
หมู่สิบเอ็ด
จ้า
อำเภอเมืองจังหวัด
อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย
หนองคาย คลิปนี้ไปแล้วครับ บ่าวสงกรานต์ฝากขอบ ก็ฝากขอบคุณทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ